คนรุ่นใหม่กว่า 40%ตอบว่าไม่ไปลอยกระทงแล้ว ไม่ใช่เพราะไม่เคารพประเพณีนะคะ แต่เพราะเขาเลือกจะไม่ทำร้ายมากกว่าเลือกจะลอย
เขาเปลี่ยนมุมคิดจากต้องมีของจริง เป็นสัญลักษณ์ก็พอ อย่างลอยกระทงออนไลน์ ก็ถือเป็นการขอขมาที่ไม่สร้างขยะ หรือบางคนเปลี่ยนมาทำบุญเก็บขยะในคลอง แทนที่จะลอยเพิ่มเข้าไปอีก
คือแยกแก่นกับเปลือกออกค่ะ แก่นคือความสำนึกในพระคุณของน้ำ เปลือกคือการลอยของจริงลงแม่น้ำ และตอนนี้หลายคนเริ่มรักษาแก่นโดยไม่ต้องทิ้งเปลือกแล้ว
ประเพณีลอยกระทงไม่ใช่ของที่ต้องเลิกนะครับ แต่ต้องอัปเดตให้เข้ากับโลกใหม่ มี 3 ทางที่ช่วยได้ทั้งสิ่งแวดล้อมและศรัทธา 1. ลดจำนวน 1 บ้าน 1 กระทง 2. เปลี่ยนวัสดุ กระทงน้ำแข็ง หรือกระทงไม้กลัดไร้โลหะ 3. เปลี่ยนวิธี ลอยกระทงออนไลน์ หรือลอยเชิงสัญลักษณ์ในบึงปิด
ที่จริงซอฟต์พาวเวอร์ของลอยกระทงก็ยังอยู่ได้ค่ะ ถ้าเราย้ายโฟกัสจากการลอยของลงน้ำไปเป็นงานวัฒนธรรมบนฝั่ง เช่น การแต่งชุดไทย ตลาดย้อนยุค การแสดงพื้นบ้าน ทั้งหมดนี้คือการรักษาความงดงามโดยไม่สร้างขยะแม้แต่นิดเดียว